ไม่มีใครเข้ามาดูไหม เงียบเหงามากจ้า ใครกดไลค์มาแล้วหนึ่งคน พี่เขียด มากินส้มตำจะกินข้าวเช้า แต่เช้าเลยวันเนี้ย หิวมาก หิวตั้งแต่เมื่อคืนอะ กินแต่เช้าหิวแม่พี่เขียด หิวส้มตำมาก หิวแต่เมื่อคืนหิวจนนอนไม่หลับ ก็เลยต้องมากินไง กับบรรยากาศเช้าๆ แล้วก็ส้มตำ มีใครเข้ามาอีกแล้วหนึ่งคน สองคน กินส้มตำนะจ้า กินส้มตำ ส้มตำยั่วๆจ้า ผักกระถินออกมาเป็นต้นเลย สี่คนแล้วมันจากไหนไม่รู้อะ มา กินตำบักหุ่งเด้อ กินตำบักหุ่งนำกันจ้า กินตำบักหุ่งนำกัน เลิศเลิศจ้า เขามาดูหลายๆเลย เดี๋ยวสิซดน้ำปลาแดกให้เบิ่ง ฟ้าซดน้ำปลาแดก พี่เกียรติได้ขายของไหมวันเนี้ย มื้อนี้เรามาจกปลาแดกกัน แซ่บๆไปเลยจ้า หิวเว้ย หิวแต่มื้อวานนี่ หิวจนนอนบ่หลับ ตื่นเช้ามารออะไรจ้า จัดเลยจ้า จัดไป ให้มันแซ่บๆไปเลย มาเด้อ มากินนำกันเด้อ มาจ้า มากินด้วยกันจ้า สวัสดีทุกๆคน กับข้าวเช้าวันนี้ ตำกุ้งสด เผ็ดแสบท้อง นัวระเบิดไปเลยจ้า กับอากาศยามเช้า สดชื่นแจ่มใส กับความผีบ้าผีบอ กินส้มตำในมื้อเช้า หิว นี่หิว เดี๋ยวสิกินกุ้ง เดี๋ยวสิกินกุ้งให้เบิ่ง เดี๋ยวสิกิน โอ้ กุ้งสดเลยนะจ๊ะ วันนี้ วันนี้คือกุ้งสด มีผักเคียงก็คือจะมีผักแป้น มีผักแป้นนำ เนี่ย ผักแป้นปลูกเอง ผักแป้น มีใบนางรัก มีมะเขือ มีกระถิน แล้วก็มีลูกชิ้น มีกุ้ง กุ้งใหญ่ๆ เลยจ้า กินกุ้งก่อนเลยคำแรก เพราะว่ามันหิวมาก อื้อหือ แซ่บมาก แซ่บ ปลาร้าตำ ใช้ปลาร้าดาตำซั่ว ที่เราซื้อตามมินิมาร์ท ตามโลตัสได้ อยากซีดไง ตามด้วยเปลือกมะนาว กินเปลือกมะนาวก่อนนะ อยากซีด อื้อหือ เปลือกมะนาวแซ่บแฮง มากิน มากิน นอนมากิน ซดน้ำปลาแดก อื้อหือ คักขนาด แซ่บแฮง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นจะคำก่อน แซ่บเธอมาก อร่อยมากเธอ เธอต้องกินนะคะ แม่ค้าทุเรียน เธอจัดไปเลยจ้า เพราะว่ามันแซ่บไปเดียว ผักแป้น อันนี้ผักที่เขาใส่ผัดไทยอ่ะ ไม่รู้ว่าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าผักอะไร ตำด้วยมะเขือเนาะทุกคน แซ่บ จอยดีดี มากกับตำบักหุ่งที่สองเลย อยากกินข้าวแต่หมู่บ้าน หาอยากกินจนนอนบ่หลับ มื้อเช้าก็จัดตัว <laughs> ได้ ได้ เดี๋ยวเขาถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อ <laughs> บ่เธอ ให้นมลูกแล้วเธอก็ฟ้าวไปกิน ฟ้าวไปจัดเลย เอาลูกนอนแล้วก็ไปจัดเลย มานะคะ มากินส้มตำได้ มีแต่แนวคักๆ เด้อมื้อนี้ เต็มสตรีมไปเลย ว่ามันหิว หิวตอนไหนจัดตอนนั้นเลยจ้ะ ผักใบนางรัก ปลูกเอง ปลูกเอง ผักแป้นปลูกเอง ผักอีตู่ บ้านเฮาเอิ้นผักอีตู่ โอ้ย เผ็ดเด้อ บัดทีนี้เผ็ด ตอนแรกนึกว่าสิบ่เผ็ด จัดไปเลยจ้า ไผอยากกินก็มาเด้อ อยู่เทิงเขานี่คือสิเหลียวเห็นอยู่ดอกติ เผ็ด ใส่บักพริกหน่อยๆ มันจะว่ามันเผ็ด กุ้งจะค่ำกว่าเดิม กุ้งสดๆ ใหม่ๆ เลย สั่งของรถกับเขา แต่เมื่อคืนนี่อะ อยากแฮง จนนอนบ่หลับ หิวก็หิวโพดหิวโพ มา ผู้ใดอยู่ใกล้ๆ ก็มา บ่ไหวแล้ว หิวแฮง บักเขือนี่ บักเขือนี่กินทั้งขวดเลยบ่เนี่ย หิวจนสั่นเนาะ แซ่บจนสั่น สวัสดีทั้งผู้ที่อยู่ทั้งทางใกล้และทางไกล วันนี้มาจกปลาแดกกัน ตำกุ้งสดกัน แบบเลิศๆ เลยนะ ต้องซดน้ำจะคำหนึ่ง เปลือกบักนาวเนี่ยเป็นคนมักกินแบบ เป็นคนมักกินบักนาวที่อยู่ในตำบักหุ่ง เปลือกบักนาวเนี่ย บ่บีบพร้อมเนี่ย กินสด ใส่หลายๆ ไว้เธอกิน น้ำเป็นน้ำปลาแดก ข้าวปุ้นเข้าไป เดี๋ยวมันจะแสบท้อง ผักแป้น ผักแป้นหอมๆ ผักอีตู่หอมๆ น้ำปลาแดกกินข้าวกัน เลิศ แซ่บ ถึงพริกถึงขิงคัก แซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด หัวใจมารัวๆ เลยจ้า มาเด้อ ตำบักหุ่งยามเช้า กับแดดอ่อนๆ แซ่บมากแนน โคตรอร่อยเลย เขาหิว เขาหิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว จนเขาโทรสั่งของรถกับข้าวอะ โอ้ย แซ่บ ใส่บักเอิกพร้อม บักเอิก เหลืองๆ แซ่บคัก มีผักบุ้งนำ แซ่บ แซ่บแฮง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เบิ่งให้เบิ่ง ให้เบิ่งหน้าตา มันแบบจัดจ้านแฮง มานะทุกคน บรรยากาศดีมากงาม กินหยังกะแซ่บ กินหยังกะแซ่บ นอนเว็นกะอิ่ม เอ้า มีคนอยากตำบักหุ่ง ขี่รถมา หาไลฟ์สดจนได้บัดทีนี้ เอ้า เผ็ด
พี่ออนมันคือตั้งเกินแค่ล่ะ ฮะหมามันจะกัดมันไหมนี่
มีคนนำมา ผู้ใดอยากนำมาแบบนางก็นำมาได้เด้อ
พี่ออนหมามันจะกัดมันไหม
นางมาอีหลี
นายคือเป็นตาแสบแทบแบบนี้ในเบิง
นางอยากกิน เผ็ดแห้ง
ซิมดู
เอา เอามากิน ไปกิน
หรือมันคือเป็นตาแสบแทบแบบเนี้ย ซิมเบิงก่อน คือเป็นอันนี้แท้
ฉันเผ็ด
คือแค่พี่ออน ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเออ เผ็ดดิ มีอันนี้อย่างเนี้ยเนี่ย
ฉันไม่น่าเชื่อว่าใบอีซู
ใบอย่างนี้
ฉันไม่น่าเชื่อว่าเธอจะตามมา
เออมันอยากเนาะมันหิวด้วย
เออเนี่ยใบอันนี้แซ่บ เอากิน กินได้ได้ จะข้ามก่อนเนอะ
อืม มันก็ว่าเผ็ดปานใดเดียว
กุ้งสดแห้ง แซ่บ กุ้งจะข้ามเลยเนอะ กุ้งจะข้ามนะ
มันแซ่บอยู่เด้
โอ้แซ่บ
ไม่ได้เบิ่งแน่นี่
เป็นลม แซ่บแห้ง
ลมดีนะพี่ออน ลมดีแห้งนี่
อากาศดี อยู่เห็นเพิ่งเบิ่งแน่เดี๋ยวเบิ่งกล้องเนี่ย
อืม
ฉันบอกว่าเพิ่งตื่นเหรอ
ใช่ อย่ามาขายขำในไลฟ์ไม่เอาพี่ออนเพิ่งเตือน
ใครอ่ะ คือสิแซ่บแท้พี่เก๋ แซ่บปะเก๋อร่อย
อืม แบบห้าง
แซ่บแห้งอีหลี มาดคนช่วยกินกินคำหนึ่งสะใจเลย
ใคร
อีหลีอีหลี พี่กี้ไง
ใคร มันแซ่บด้วย
พี่กี้ นั่งหิว แล้วฉันว่านั่งหิว นั่งเห็นไลฟ์สดนั่งก็เลยตามมา
ใครอ่ะ กุ้งดีจริง มันก็บ่เผ็ดดอก
ปลาเก๋อร่อยมาก แบบจัดจ้านมากเลย <laughs> เผ็ดใช่ไหม
อืม เขาไม่ทำอะไร
เก็บขวด อืม
อืม
นนท์กินคำใหญ่ๆดิ
เบิร์ดแล้วตัวเนี่ย
เออ สดกินเลย สดคำใหญ่ๆเลย
คือเสียบท้องตอนเช้าแทบบัดนี้
นนท์กินใหญ่คือจีแซบ ป้าเก๋บอกนนท์อร่อยไหม
แซ่บ
แซ่บไหมกินให้พี่เก๋ดูหน่อย บรรยากาศดีแท้ ดี ดีอยู่ เชอมุก โคตรดีเลยจ้ะ กินยังกระแสบนอนเว้นกระรับดี หมดพอดีไลฟ์สดจบแท้ๆ
ใคร
พี่กี้พี่กี้
พี่กินไหน
พี่กี้ พี่กะพี่ไอการไง ที่ขายทุเรียนอ่ะ
ไม่รู้จักหรอก
เออนั่งกินคำใหญ่
ที่ทำนะใครมันจะอิ่ม
นางกินคำใหญ่มาก จะตำบักหุ่งเมิดเนาะ
อ่ะพี่วันมาแป๊บหมดตรงอี เบิร์ดอีลี
ใครจะไปเชื่อว่านางตามไลฟ์สดมา
อืม
บรรยากาศเป็นตอนนอนเรียนแซบๆลมพัดสวยๆเย็นดีขนาด กินหมดเลย พี่ชอบกินเปลือกมะนาวอ่ะ
บัว คม
โอ้ยน่ากินมากจ้าเธอคำใหญ่มาก เธอซัดไปคำโตๆเลย
หมดแล้วเนี่ย อัน ตักน้ำกับว่าอันนี้เนาะบีบน้ำไหม
ไม่บีบเพราะว่าฉันกินเปลือกมันไง แล้วเราก็จะมา กิน เปลือกมะนาว กับ น้ำปลาแดกกัน พี่ยาอร่อยมาก หนูหิวมากหนูหิวแต่เมื่อคืนอ่ะ หนูก็เลยต้องจัดแบบ ยั่วๆแต่เช้า กินเปลือกมะนาวกัน ทุกคนกิน
มันน่ามากินด้วยเพชร
สดกินให้หมดเลย
ปลาร้าอะไรเนี่ย
ตำซั่ว อร่อยมาก
มันคือเปรี้ยว
ไม่ฉันใส่มะนาวเยอะไปหรือเปล่า คือเราจะกินแบบ เราจะกินให้หมดเลยนะจ๊ะ
เปรี้ยวปรุงมะเขือเปรี้ยวไว้ตรงไหน
ข้างหลัง เราจะกินทุกอย่างให้หมดเลย เพราะว่ามันแซ่บมาก
ผู้ใดได้เบิ่งแน่เนี่ย เป็นตาแซ่บเนาะเอื้อ
พี่อยาก พี่อยาก
มาเด้อพี่น้อง
<laughs>
แห้งเผ็ด แห้งแซ่บ
แห้งนัว แห้งคัก มีแต่อันคักๆ เปลือกบักนาว เป็นคนมักกินเปลือกบักนาว ส้มๆ ขมๆ นัวๆ เป็นเปลือกใหญ่พวกเลย เรากินทุกอย่าง พริกเราก็กิน เพราะว่ามันแซ่บไง
วันนี้เขาเสียบทองด้วยเนี่ย
บักหุ่งนี่ ไผตำก็บ่คัก เพราะว่าเจ้าของตำจักคน เจ้าของตำนี่มันแซ่บ มันนัว มันคัก ซดน้ำปลาแดกให้เพิ่นเบิ่งดู ซดไหม ซดน้ำปลาแดก ซดน้ำปลาแดก ปานซดน้ำต้มปลา
อยากกินต้มอึ่งว่ะ ได้กินยัง
ยัง
เอาวันนั้นหนูก็ทำ ลืมเรียกพี่ออม
ทุกคน
แรกตัวกินต้มอึ่งนี่คือสิดีคักเนาะ
จะไปแล้วนะ มันหมดแล้ว
หมดแล้ว
ไปตามก่อน
เอา พี่ออมทำไมมีขนมจีนล่ะ
อ้าย
ฮะ
เลิศมาก ไปแล้ว บ๊ายบาย